มาเนี่ยมาดูบ้างเอามาดู
อะไร ไม่ไม่ไม่ให้อะไร
เอามาดู หน่อยดิโอ้ยมาโดนทงโดนทัดพ่อพี่เป็นฝรั่งเหรอถามจริง
Don't touch. Yes.
โอ้ย oh no no no
ฝรั่งคิ โนกะ เลิกสักทีวะ
โอ้ยพี่ออกอะไรอ่ะขอดูหน่อยดิ
อะไร อะไรพี่เพิ่งสั่งมา
เอ้
อะไร
ยขอดูหน่อย
ก็ไม่ให้ของพี่
นี่พี่เป็นพี่ยังไงไม่แบ่งให้น้อง
ก็พี่สั่งมาใช้เอง
แค่ดู
ก็ดูแค่นี้พอไม่ต้องจับแค่ดู look ไม่ต้อง touch โอเค you know good good don't touch
โอ้ยเอามาดู หน่อยดิโอ้ยมาโดนทงโดนทัดพ่อพี่เป็นฝรั่งเหรอถามจริง
don't touch. Yes.
โอ้ย oh no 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 เอามาเนี่ยมาดูบ้างเอามาดู
ฝรั่งคิโนกะ อะไร ไม่ไม่ไม่ให้อะไร
เอามาดู
ไม่ให้ไม่ให้
มาดู
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยลูกอะไรกันเนี่ยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยปล่อย
เอามาดู
เอา
แย่งกันทำไมเนี่ย
แย่งอะไรของของผมอ่ะ
ก็พี่มันไม่ให้หนูดูอะเอามาแม่
ไม่ ฝนตกแล้วเห็นไหมมาแย่งอะไรกันกลางถนนเนี่ย
ก็พี่มันไม่ให้หนูดูอะ
ก็จะให้ดูไงพี่เป็นคนสั่งมาพี่ก็ใช้
ก็อยากดูเฉยๆไม่ได้ยังไงฝนตกแล้วเข้ามาเร็วแม่
ออกไปไปไปเข้าบ้านปล่อยลูก
ไป
แม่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  ทะเลาะกันอยู่ได้อะไรแค่กล่องสุ่ม
ว่าแม่ดูพี่ดิพี่มันไม่ให้หนูดูอ่ะ
อ่ะนั่ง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  อ่ะโยกนั่ง
เออ
ไหน พูดมาสิทะเลาะกันทำไม
ก็พี่มันไม่ให้หนูดูกล่องเนี้ยหนูก็แค่อยากดูอ่ะ
ก็ขอพี่เขาดีๆสิ
หนูขอพี่นะพี่ไม่ให้
แม่ครับผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ดูผมให้ดูแล้วแต่ผมบอกว่าให้ดูแต่อย่าจับ look don't touch you know good good บอกแล้ว
เออพูด
good good
เห็นไหมพี่เขาบอกแล้วทำไมไม่ฟังพี่เขาล่ะพี่เขาก็ให้ดูอยู่
ก็หนูอยากรู้ว่าข้างในคืออะไรก็พี่ไม่ให้หนูดูอ่ะ
ก็ต้องให้พี่เขาแกะสิไม่ใช่ของเธอ อ่ะยกแกะให้น้องดูสิ
ก็แค่เนี้ยใหม่มันจะไปยากอะไร
ก็เมื่อกี้พี่ให้หนูแกะตั้งแต่แรกก็จบละพี่ไม่ให้หนูแกะแล้วก็มาเถียงกันอีกอ่ะ
ก็พี่อยากจะสอนนะว่าของใครของมันก็อีกอย่างเราไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยถ้ามีคนอื่นเข้ามาโฉบของเราไปล่ะ
เออ
ขโมยของเราไปล่ะ
เห็นไหมฝนก็ตกเนี่ยถ้าเราไปแกะข้างนอกของเปียกเสียหายทำยังไง
คิด
โอ้
เนี่ย
ไหน
ก็เนี่ยพี่สั่งกล่องสุ่มมาเนี่ย
โอ้
อะไรขนม
แม่ หนูอยากกินกล่องสุ่มอ่ะ
เอาอยากกินกล่องสุ่มก็ไม่บอกได้รอแป๊บ อยากกินกล่องสุ่มใช่ไหม
อะไรอ่ะเฮ้ยอยากจะแบ่งหนูเหรอ
อ่ะกล่องสุ่มเอาไปกินนะ
อืม
ส่วนขนมเนี่ยพี่กินเพราะบอกว่าอยากกินกล่องสุ่มใช่ไหมพี่ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแม่ผมไปแล้วนะจุ๊บจุ๊บ
ดูพี่มันกวนดิมาให้
จุ๊บ
อะไร
หนูกินกล่องอ่ะ
ก็ถูกแล้วก็น้องใหม่บอกว่าอยากกินกล่องสุ่มอ่ะเอาไปกินแม่ไปทำกับข้าวละ
อะไร
กินเข้าไปกินเข้าไปกล่องสุ่มเนี่ยอร่อย
อ่ะแม่กับพี่หยกนี่นะอะไรอ่ะของก็ไม่ได้ให้กินกล่องอีกคนหรือปวกคนหรือปวก
Oh no!